นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีสองตัวนะคะ มี car wash นะคะ แล้วก็มี silicone grease นะคะ ช่วยในการขัดเคลือบเงานะคะ นะคะ อันนี้ก็คือคนในนี่นะคะ มาช่วยกันล้างรถนะคะ อันนี้คือแขกพิเศษที่เราเชิญมานะคะ ช่วยในการล้างรถนะคะ นะคะ ตอนแรกเราก็ล้างรถด้วยน้ำก่อนนะคะ
น้ำไปเข้าตา แล้วก็เดินมา
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปเตรียมถังนะคะ ในการที่จะผสมน้ำยาล้างรถนะคะ
โอเค
ก็น้ำยาล้างรถนะคะ ก็ใช้ประมาณ ห้ามิลลิลิตรนะคะต่อน้ำหนึ่งน้ำสี่ลิตรนะคะ
พี่นอยเปิดน้ำ เย็นเลยกู
โดนเด็กสาดน้ำ
โอเค
นิ่งไว้นิ่งไว้
นะคะอันนี้ ก็ใช้น้ำนะคะ ตีฟองนะคะ ใช้น้ำตีฟองนะคะนี่นะคะ
ฟองสบู่ล้างรถเร็วลูก
โอเค
อันนี้อันนี้
ผ้าชามัวนะคะ
อ่ะ
เราก็ลงไปจุ่มเลยนะคะ อ่ะ ส่งให้เด็กทำ แรงงานเด็ก
อ่ะ น้อยเช็ดรถพี่จะเช็ดให้ดูก่อนพี่เช็ดให้ดูก่อน
ไปล้างรถเลย อย่างนี้
จริงๆมันต้องสองผืนแหละเนาะ
อืม
อันนี้นะคะ ก็ช่วยกันดูแลรักรถนะคะ เป็นครอบครัวนะคะ คุณพ่อทำคุณลูกก็ทำนะคะ
ทำแบบลุงจักรเร็ว
นี่นะคะ เราล้างทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ พอล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำที่เหลือนะคะ ราดรถอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ยืนโพสท่าเก๋ๆนะคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ
ย่างเสร็จแล้วทำอะไรต่อกันคะ
ล้างน้ำเปล่าครับ
ตอนนี้ก็คือฉีดน้ำเปล่านะคะ มีใส่ลุงน้อยๆด้วยนะคะ แล้วก็มีเด็กตัวน้อยมาช่วยด้วยนะคะ อ๋อหรอรองเท้าเปียกหมดแล้วอะเหรอ นี่นะคะ เดี๋ยวล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มเช็ดแห้งแล้วก็เริ่มขัดกันนะคะ
ขัดเคลือบเงา
อืม ค่ะต่อไปเราก็จะมาขัดเคลือบเงากันนะคะ เราก็จะมีใช้ผ้าสองผืนนะคะ คือมีผ้าหมาดนะคะ ชุบมันหมาดอันนึงนะคะ แล้วก็มีผ้าแห้งนะคะ ไว้เช็ดตามหลังนะคะ วิธีการใช้ก็คือเขย่าขวดก่อนนะคะ
แล้วก็เทเลย
ไม่ได้นะคะ ไม่ เราอย่าเทผลิตภัณฑ์ลงไปที่ฝากระโปรงเลยนะคะ เราให้เราเทไปที่ผ้านะคะ ผ้าหมาดก่อนนะคะ อ่า โอเค อันนี้นะคะ
โอ้โห
ก็บีบไปนะคะ แล้วเราก็วนในบนฝานะคะ กระโปรงได้เลยนะคะ นี่นะคะ
อืม
วนให้พอขึ้นฝ้าเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นฝ้ามัวๆอย่างนี้นะคะ วนให้ทั่วนะคะ
โอ้โห กูเล่นเยอะกว่า
เวลาเวลาเราลงซิลิโคนเกสให้เราลงในที่ร่มนะครับ
อย่า
เพราะว่าซิลิโคนเกสมันจะแห้งแล้วถ้าเกิดเรามันแห้งเราจะถูยากมาก
อืมแล้วเราก็หนีเราก็ใช้
อ่า เราก็ใช้ผ้าแห้งตามนะครับ
ผ้าแห้งตามนะคะ มันก็จะออก
เพื่อเก็บให้เงานะครับ
ให้เงา
อืม
เงาเลยครับ
เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
ทั้งคัน
ทั้งคันนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ
เย่โทษผลิตภัณฑ์หน่อย
ก็อย่าลืมไปทำนะคะ ก็ขวดนึงเนี่ย ก็พอขัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยนะคะต่อไปนี้ก็เดี๋ยวเราจะมีภาพ finish นะคะ ว่าพอเสร็จแล้วน้องจะเงาขนาดไหนนะคะรถคันนี้นะคะ แต่ตอนนี้ให้น้องหนึ่งขัดไปก่อนนะคะ เราไปพัก
เฮ้ยไม่ใช่ขัดได้ดี
ไม่ช่วยอ่ะพี่เกียรติ
โอ้ อะไรวะ
อันนี้จะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ อันนี้นะคะก็คือกว่าจะฉีดได้นี่ต้องจัดฉาก
ต่อไปเราก็จะมาขัดเคลือบเงากันนะคะ โดยใช้ซิลิโคนเกนนะคะ ก็คือเราจะมีผ้าหมาดนะคะสองผืนนะคะ แล้วผ้าแห้งล่ะ
ผ้าอันนี้ผ้าแห้ง
แห้งอยู่ดิ
แล้วผ้าหมาดล่ะ
แล้วผ้าหมาดอ่ะผ้าหมาดอยู่บนรถ
อ้าวไปอยู่ไหนกันนะ
คัดคัด
อ่า ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ในการสาธิตการล้างรถนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะมีสองตัวนะคะ